ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ครับ ประธานศาลรัฐธรรมนูญแถลงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะที่จะมีการประชุมศาลรัฐธรรมนูญโลกนะครับ ที่ไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีขั้นตอนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเขาก็ถามกันนะว่าคดียุบพรรคก้าวไกล แล้วก็เรื่องของคดียื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ประเด็นการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย มันจะเสร็จเมื่อไหร่เอ่ย จะเสร็จก่อนการที่จะจัดงานหรือไม่อย่างไร เขาบอกออกกันยาจบละ ทั้งสองคดีนั่นนะ ส่วนเรื่องจะมีการ เอ่อ เรียกทาง คดีของทางพรรคก้าวไกลมาไต่สวนมาสอบมาอะไรเพิ่มเติมไหมมาให้ชี้แจงอะไรไหม อันนี้ไม่สามารถตอบได้ในวันนี้ เนื่องจากว่าจะต้อง เข้า คณะก่อน หมายถึงว่าคณะ ต่างๆนะ เออ ให้ครบองค์ก่อนแล้วก็จะมีการโหวตการอะไร นะ ตามนั้นท่านเองเนี่ยในฐานะของประธานศาลก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เลยนะ เพราะว่า ศาลก็คือการ การรวมกันนะ วินิจฉัย เออ ทำนองนั้น อ่ะ ก็ต้องติดตามนะจ๊ะ สองคดีใหญ่ๆ สองคดีแบบ ตัวมัมเลย อืม ตัวมัมตัวแม่เลยคุณนา เออ นะ หุ้นก็พินาศแผงพังแล้วนะคะ การเมืองก็ยังไม่นิ่งอีก <laughs> รอไปนนกันยา